สวัสดีครับอ่าวันนี้ก็มาแนะนำนะครับ multi-tool นะฮะราคาแบบไม่สูงนะครับ ราคาเอื้อมได้นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะครับห้าร้อยนิดๆนะฮะ ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะครับผมเป็นของจีนนะฮะ แต่เป็นอ่า multi-tool ที่ใช้งานได้จริงนะครับผมน่าจะเป็นขนาดกลางมั้ง ไม่รู้นะไม่แน่ใจว่ามันจะมีขนาดใหญ่กว่านี้อีกไหมนะฮะ อ่าเป็น multi-tool ขนาดปกติแล้วกันนะฮะ ที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างจะครบนะครับ แล้วก็ ใบมีดหลักเนี่ย คมมากนะฮะใช้งานได้จริงนะครับ ใบมีดหลักเนี่ยแข็งแรงแล้วก็คมด้วยนะครับ คมถึงขนาดแบบโจโกนขนได้นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆไม่เชื่อเดี๋ยวเอาให้ดู ผมก็ไม่ค่อยมีขนจะให้โกนแล้วนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อ่าเห็นไหม หายไปอีกแล้วนะครับขน อ่ะนะฮะ ก็จะมีอุปกรณ์แบบหลายอย่างมากนะฮะแล้วก็แข็งแรงนะครับครีมอะไรก็แข็งแรงมากนะครับ เขาจะมาพร้อมอ่าซองไนล่อนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมจะแปะแปะรูป insert ไว้นะฮะ ว่าซื้อมาจากไหนนะครับ แล้วก็ราคาเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะฮะมาดูกันนะฮะ ก็มีกรรไกรนะครับกรรไกรก็จะเป็นกรรไกรแบบกรรไกรกู้ภัยอะนะฮะ กรรไกรเป็นกรรไกรที่แบบสอดเข้าไปในเสื้อผ้าได้นะฮะมันก็จะไม่ไม่ไปทิ่มไม่อะไรใต้ใต้เสื้อผ้าใช่ไหม อย่างเงี้ยนะครับ คมนะฮะกรรไกรก็คมมากนะครับ แล้วก็มีเลื่อยนะครับ แล้วก็ตะไบนะฮะตะไบนี่ใช้ไปหลายงานแล้วนะครับ หลังตะไบก็จะมี ไม้บรรทัดนะฮะ ก็พอใช้งานได้นะครับ ติดเข้าไปในแคมป์นะฮะติดตัวนะฮะผมนี่พกติดตัวทุกวันนะครับ มันมันต้องมีแบบอะไรให้ใช้ได้ตลอดนะฮะ เลื่อยนะครับเลื่อยก็ใช้งานได้จริงนะฮะ แล้วก็ คีมนะครับ ก็จะมีแบบตัดลวดเหรออ่ะตัดลวดนะครับได้นะฮะ อ่าแล้วก็จะมีไขควงนะครับพวกไขควงเปิดกระป๋องนะฮะที่เปิดกระป๋อง ไขควงปากแบนนะครับแล้วก็ตัวตัดเชือกตัดเบลต์อะไรพวกเนี้ยนะฮะ เอาไว้ปอกสายไฟก็ได้นะตัวเนี้ย แล้วก็ไขควงสกรูไดเวอร์ อ่า นี่นะฮะอันนี้ก็เป็นที่เจาะนะครับ ที่เจาะที่ร้อยนะฮะ ก็ครบนะครับ ถือว่าอุปกรณ์ครบระบบล็อกก็แน่นนะครับ ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ ประมาณห้าร้อยนะฮะเดี๋ยวยังไงจะแปะลิงก์ไว้นะครับ วันนี้ก็สั้นๆนะฮะ สวัสดีครับ